สวัสดีค่ะมาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนตุลาคมกันนะคะ มาอ่านดวงกันเลยค่ะสำหรับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เกิดราศีมังกรนะคะ ให้คุณจงเชื่อในตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็เชื่อในเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ ว่าคุณจะทำอะไรหรือทำยังไงนะคะ ให้คุณมีความสนุกนะคะ เขาบอกว่าให้คุณจงเชื่อนะคะ แล้วถ้าทำอะไรกับชีวิตคุณแล้วมันสนุกเนี่ย คุณก็ทำเลยนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะคันหลังนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะประสบ นะคะมีประสบการณ์ในเรื่องของทางด้านอารมณ์นะคะ ใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการเติมเต็มความสัมพันธ์นะคะ ที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นประสบการณ์ในเรื่องของด้านอารมณ์นะคะ อาจจะต้องให้มันลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าในเรื่องของอะไรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ หรือในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีการตอบสนองนะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่บอกไปว่ามันมี เขาเรียกว่ามันมี การควบคุมในเรื่องของด้านอารมณ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีเอฟเฟกต์มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณจะต้องกระทำมันนะคะ อาจจะต้องทำมันด้วยอารมณ์นะคะ เขาบอกว่าอาจจะต้องทำอารมณ์ให้มันลึกซึ้ง หรือว่าเยือกเย็น หรือว่า นิดนึงนะคะ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ของด้านอารมณ์นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีภาระเยอะนะคะ ภาระหนักนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้แบกรับภาระนี้คนเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาระของคุณนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้แบบว่าทำอ่ะ คือคนอื่นอ่ะมาจริงๆแล้วคนอื่นอ่ะมาแบกรับภาระให้คุณมากกว่านะคะ คุณอาจจะมีตัวช่วยนะคะ หรืออาจจะมีคนมาช่วยคุณแบกรับภาระครั้งนี้นะคะ เพราะว่าภาระของคุณเนี่ยมันเยอะนะ คุณบอกคุณก็ถามว่าเครียดไหมคุณก็เครียดแหละ ค่อนข้างจะเครียดแหละ แต่ว่า จริงๆแล้วคุณไม่ได้แบกรับภาระคนเดียวอ่ะ ไม่ได้แบกรับภาระตรงนี้คนเดียวนะคะ โอเค ถ้าคนเกิดราศีมังกรเนี่ยจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย บอกแล้วว่าอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีคนเอาเงินมาให้นะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่าภาระของคุณมันเยอะจริงๆ แต่ว่าคนอื่นอ่ะเป็นคนที่ให้คุณมากกว่านะคะ ที่เอาเงินหรือเอาอะไรเนี่ยมาให้คุณนะคะ คุณเหมือนกับจะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอะนะคะ ก็คิดอย่างเดียวเครียดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบกรับภาระนะคะ ช่วงนี้นะคะรู้สึกเบื่อนะคะกับความรักนะคะ คนไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือว่ากำลังมีความรักหรือว่ายังไม่มีคนรักนะคะ อยากอยู่คนเดียวนะคะ รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะคะ คุณบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะลำบากแค่ไหนเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะอยู่คนเดียวก็ตามนะคะ หรือไม่อาจจะมีแฟนก็ตามนะคะ รู้สึกเบื่อนะคะ คุณบอกว่ายังไงก็จะเดินหน้าเดินหน้าแบบเบื่อเบื่ออย่างนี้แหละประมาณนั้นนะคะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ คุณก็มองว่า เดินหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันก็เจอเอง <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็ใช่นะคะ มันก็จะเจอเองนะคะ คุณบอกว่าตอนนี้คือคุณอะกำลังประคับประคองคนไหนที่มีคนรักอยู่นะคะกำลังจะประคับประคองในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่ารู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกเบื่อกับความรักครั้งนี้นะคะ บางท่านถ้าไม่มีคู่นะคะ ชาวราศีมังกรก็มีความรู้สึกว่าก็อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ อยู่แบบนี้ไปก่อน อยู่แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวถ้ามันเจอมันก็เจอเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยชาวราศีมังกรน่ะ จะมีคู่นะคะ แต่รู้สึกเบื่อกับคู่ของคุณ อันนี้มันออกในเชิงประมาณนั้นนะคะ คุณบอกว่าความรักที่มีเนี่ยไม่ว่าจะคุณหรือเขาเนี่ยมันน้อยนะ มันน้อยนิดนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคอง แล้วก็ทำให้มันดูดีดู perfect อะนะคะ ไม่รู้ว่าคุณหรือเขานะคะที่มีความรักที่น้อยลงนะคะ มันจึงทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเบื่อนะคะ โอเค ปูขอดูหน่อยว่าคุณจะทำยังไงนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ คุณก็ต้องตีสองหน้านะคะ ปากไม่ตรงกับใจนะคะ ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือแค่นั้นเองนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ โอเค ถ้าเดี๋ยวปูขอดูในเรื่องของ ภาระของคุณหน่อยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ เขาก็บอกว่าให้คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวก็มีคนเอาเงินมาให้คุณ เอาเงินแบบมาช่วยคุณเองนะคะ ก็บอกว่าประมาณนั้นนะคะ ก็ถามว่าเป็น เขาเรียกว่ามีความทุกข์ มีความ ถามว่าความทุกข์ไหม ความทุกข์กับความสุข ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะสำหรับชาวราศีมังกรนะ อาจจะมีความทุกข์เรื่องภาระนะคะ แต่อาจจะมีความสุขที่ว่าไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ มีคนคอยช่วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย